แล้ว พระเจ้ามีให้แต่หัวข้อหัวข้อธรรมมาแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง การเล่าเรื่องให้ฟังก็คือการแสดงธรรมเนี่ยมีแค่นั้นเนี่ย อันเนี้ย ถูกมาอยู่โลกิยะ เอามาสู่ดึงมาสู่โลอ่าไม่ใช่ ขอขอเอ่อ ขออภัย อันเนี้ยเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยที่อยู่โลกิยะเนี่ย อรรถกถาแปลความหมายโดยปุถุชน ปุถุชน มาอรรถกถาแปลความหมาย แล้วไม่ตรงกับความเป็นจริง ว่า ไตรเพศเนี่ย ให้ตัดออกเสีย ก็ของจริงเนี่ยมันเป็นของจริงเนี่ยไตรเพศเนี่ยเพศหญิงกับเพศชายปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็อวิชชาที่อยู่ภายในก็ก็เป็นเหตุเป็นใจให้เกิดสังขาร มีบุตรมีลูกมีหลานกันมาเยอะแยะเต็ม เอ่อเต็มเต็มโลกเงี้ย แล้วก็เราจะกล่าวว่า พระพุทธเจ้า ให้ตัดทิ้งเสียเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ ความจริง ก็คือความจริง เรื่องเนี้ย เรื่องไตรเพศเนี่ย ในปฏิจจสมุปบาทข้อหนึ่งข้อที่ห้าเขาเรียกว่าไตรเพศเนี่ย ก็คือขันธสันดานด้วย ถามที่ว่า ใช่ของจริงป่ะ เป็นเรื่องราวของมนุษย์ใช่ป่ะ เป็นเรื่องราวของมนุษย์ ที่ก่อกำเนิดเกิดกันมาจาก เพิ่มประชากรขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม อ่ะแล้ว นี่คืออรรถกถาแปลความหมายมาให้ ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน แล้วให้ท่านพิจารณา ว่าตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่า แล้วก็ ไปดูฟังอย่างอื่นมาก็ได้ว่า ตรงกับความเป็นจริงแบบนี้ไหม อ่าแต่ความจริงมันคนละอย่างเลยนะ อันนี้ความจริงทางโลกุตระนะ เนี่ยความจริงทางโลกุตระก็เรียกว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะ สัจจะ อันเนี้ยอธิบายไปอ่าก็ให้ให้ให้เข้าใจแล้วล่ะเรียกว่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มของ อกุศลาคืออกุศลน่ะ อกุศลก็มันเป็นกลุ่มที่ว่าในตัวเรานี่แหละตัวมนุษย์เราเนี่ยมีบาปมีอกุศลมีความชั่วมีทุจริต สี่ข้อก็แล้วย่อมาคืออาธรรม อาธรรมจึงเป็นธรรมคู่กับธรรมะ ธรรมะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้อาธรรมก็อยู่ฝั่งนี้ อ่าอาธรรมนี่มาทำเป็นรูปเหมือนการ์ตูนเนี่ย เอ่อคือคือเป็นตัวแทน